มื้อนี้ขอเอาคืนว่าซั่นหลวงพี่ว่า ที่ได้หรือบ่ได้คืนกับพี่น้องก็เข้ามาฟังนำกันครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้อง
ได้ได้
มื้อนี้ชุดขอเอาคืนพี่น้องมามา
นี่สุดแก่มือ หอดขากล้องเปล่าไว้
ไม้ไผ่ก็หลายอยู่ดอกแม่ เอาว่าเฮ็ดหีบให้ คีบ
เฮ็ดให้คืน
เอาเอาลงจากรถนั่มบ่ ขากล้องเอาลง
ขากล้องน้อยๆของไม่นวล ไม่นวลเอาใส่ไปในนี่ โอ๊ย
อืม
เอาใส่ไว้ในนี่ ท่านบอกเจ้าของ
ครบหมดแล้วบ่
ตัวประจำช่อง
กราบนมัสการครับหลวงพี่
กราบนมัสการครับ
นะเจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่ พูดถึงว่ามื้อนี้ก็มาเอาเล่าวเนาะ แต่อาทิตย์หนึ่งมันหลุดไปทั้งอาทิตย์
ครับ
ก็มาลองเบิ่งอาทิตย์นี้มันจะเป็นจังไดโอ้มันก็บ่เคยหลุดแต่เที่ยวันจันทร์
นับหนึ่งใหม่เนาะหลวงพี่เนาะ
ถามว่ามื้อนี้ลูกมั่นใจบ่มั่นใจอยู่ เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งมันหลุดคักโพด
มีเลขสัมปทานบ่หลวงพี่
มี
มี
มีชุดสัมปทานนี่เอาพี่น้อง
เนี่ย
เยี่ยมรวด
มีสมทานได้แหละมื้อ
ต้องใส่ยังไงต้องเขียนตัวเลข
มีชุดสัมปทานพร้อมพี่น้องบ้านนี้
พี่น้องต้องเขียน
หลวงพี่จะเป่า เอาเอาอันซื้อมาใหม่ มันออกบน
อ๋อ
อันนี้ซื้อมาใหม่
ได้อยู่
นี่นั่นซื้อของมาใหม่ จังกิน
มีชุดสัมปทานพร้อมที่หลวงพี่
แม่งสีที่มือ มาตรงมาตรงกับ ปลายผ้าป่าพอดี
อืม
เนี่ย
ตรงกับยอดเล่นบ่หลวงพี่
แม่น
พี่น้องจังเบิ่งทีเดียวนะครับ รอแป๊บหนึง
หกเจ็ดเอา บ่มักก็สิเขียน
ตัวนี้บ่มักจักเทียนบ่หลวงพี่
ว่าจักเป็นอิหยังนี่กับเลขหกเจ็ดนี่บ่มัก
แต่ว่าก็ออกดี
แม่นแต่ว่าก็ออกดีหกเจ็ด <laughs> บ่มักแต่ออกดี
เอาว่าเอา ทำไง
ส่วนตัวตัวมัก ตัวมักตัวชอบ
ตัวใดหลวงพี่ตัวมักตัวชอบ
แปด แปดหก แปดหกกับ เจ็ดเก้า มัก สามตัวกับมักหมื่น
แปดหกเจ็ดเก้าที่ครับ
แปดหกกับเจ็ดเก้า
มันมี ชุดสัมปทาน แล้วก็มีชุดพันคุณพันบ่หลวงพี่มื้อนี้
แม่น สามตัวลูกก็อยากให้เน้นอยู่มักสามตัวแห้งหมื่น
ตัวใดหลวงพี่สามตัว
ศูนย์เจ็ดเก้า กับแปดหก ศูนย์เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า เว้าผิดเนาะบาด
ไอ้ศูนย์เจ็ดเก้ายังว่าศูนย์แปดเก้าเลย
นี่แปดเก้าก็มีอยู่นะ ศูนย์เจ็ดเก้ากับแปดหก
แปดหกแปดเก้า เป็นเลขนั่งขอคือเก่าบ่ครับ
แม่น ลองเบิ่งมื้อนี้เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งมันมันหลุดหลุดทั้งอาทิตย์ แต่วันวันจันทร์มันบ่เคยหลุดอาทิตย์นึงก็หลุดลูกเลยมั่นใจ มื้อนี้ ถามว่าเลขเลขวิ่งมั่นใจบ่มื้อนี้ห้าสิบห้าสิบแต่มั่นใจสองตัว มื้อนี้
วิ่งตัวใดหลวงพี่
ถ้าถ้าวิ่งมันมีหกกับเก้าแหมมันก็เลยเป็นห้าสิบห้าสิบ
วิ่งก็วิ่งหกกับเก้า
แม่น มันมันมันการันตีให้ตัวเดียวบ่ได้ มันให้ตัวเดียวบ่ได้เพราะว่าหกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวกัน จะได้เป็นหกกับเก้ากันผู้มักวิ่งมักรูดก็ รูดหกกับเก้านั่นละทั้งวิ่งทั้งรูด แต่ว่าส่วนสองตัวนั่นคือมักแห้งคือแปดหกกับเจ็ดเก้าอย่างนี้
แปดหกกับเจ็ดเก้า
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับครับมัน
มีตัวมักแห้ง
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์
เอาว่าเต็มร้อยมื้อนี้วันวันวันจันทร์เริ่มวันจันทร์
เต็มร้อย
มันบ่เคยหลุดอาทิตย์นึงมันหลุด ก็เลยมาก็เลยวันจันทร์ก็เลยมั่นใจมั่นใจแห้งอยู่
มั่นใจแห้งอยู่ติครับ
มั่นใจเป็นร้อย
พิจารณาเบิ่ง ยายหยอง เอาบ่สนเลขเล่า สามตัวกับศูนย์เจ็ดเก้ากับแปด
หลวงพี่โต้ง
แม่น
วันจันทร์ที่เก้า
ถ้าวิ่งวิ่งยังก่อนครับหลวงพี่
ถ้าวิ่งรูดนี่หกกับเก้าเด้อเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกันหกกับเก้า ถ้าวิ่งก็วิ่งทั้งหกทั้งเก้านะถ้ารูดก็ได้ทั้งวิ่งทั้งรูด หกกับเก้าแต่ตัวเน้นตัวเน้นตัวนั้นคือแปดหกแปดหกกับเจ็ดเก้า ตัวเน้น คือไว้แน่พอได้กินได้ทานน้ำเพิ่น
จัดได้จัดไปแม่นบ่หลวงพี่
แม่น
มื้อนี้ลุงพี่มั่นใจหลายปานใดเนาะจ้ะ
เอาว่าเต็มร้อยแม่นวันจันทร์
มื้อนี้วันจันทร์
แม่น
มั่นใจเต็มร้อยเด้อหลวงพี่นี่
วันจันทร์ตะเกามันมันบ่หลุดแต่มือ
แต่เก้ามันบ่หลุดนี่เนาะ
แม่นมือวันอาทิตย์นึงมันหลุดก็เลยมื้อนี้ก็เลยมั่นใจคือเก่า วันจันทร์
ข้ามโขงเที่ยวลาวนะครับพี่น้อง
ที่ที่ผ่านมาหลุดเนาะหลวงพี่เนาะมื้อนี้ขอแก้มือ
แม่น แม่น
ชุดขอเอาคืนเนาะมื้อนี้เนาะ
หลวงพี่จับมันก็บังครับ
จ้า
พี่น้องแคปหน้าจอนะครับ ศูนย์เจ็ดเก้า ตัวมักตัวชอบของพี่ตัวใดครับ
แปดหกกับเจ็ดเก้า
ครับ
ตัวเน้น ตัวเน้นตัวนัก เอาไว้ยังพอเล็กแล้ว ยังแม่แล้วเสียเนี่ย
ตามโค้งบ่
ขามโค้งมือแรง
แม่น
มันวงกลมนั่นมันขึ้นหลายงวดแล้วมันก็บอกกี่เทียนเนาะ
มื้อนี้ละ
เจ็ดเก้า
มื้อนี้ละ
มื้อนี้ล่ะ
น้ำหลายงวดได้ได้ตัวนี้
สิมามื้อนี้ละเจ็ดเก้า
มื้อนี้ตำลาวมีจักสุดจักหางก่อนหลวงพี่
นี่ผู้ไทยนี่เอาเราบ่
แม่น
ผู้ศิลเอาเราบ่เจ้า
ส่วน ส่วนสามตัว
แล้วท้ายแล้วก็
ส่วนสามตัวคือศูนย์เจ็ดเก้าแล้วก็แปดหก
จักเดียว
ตัดออกมาในเลขสามตัวก็มีศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดเก้า ศูนย์หกหกเจ็ดแปดหกไอ้แปดเก้า
ครับ
ตัวตัวเน้นก็คือแปดหกกับเจ็ดเก้า นี่ตัวใดอัดเข้าไปรถแปดหก้
บุ ย
แปดหกกับเจ็ดเก้า
มีตัวใดอัดเข้าไปรวดว่าซั่น
ตัวใดก็หลวงพี่
แปดหกกับเจ็ดเก้านี่มีตัวใดอัดรถ
อัดไปรถที่ครับ
วัดดวงไปเลย
รับดวงไปเลย
วัดดวงนะครับ
ชุดวัดดวง
<coughs> ดวงดีก็ได้
เอาพี่น้อง
นี่นี่
ชุดวัดดวงนะครับ
ชุดวัดใจสั้นหลวงพี่มันว่า
ได้ซื้อมาซื้อหลายก็มื้อนี้ละ
ว่าพี่น้องพี่น้องเฮาก็ได้
มันคือมืดแท้
ช่วงที่เห็นชัดเจนแล้วนะครับพี่น้องเอาถ่ายคลิป
อืม หลวงพี่มีหยังสิเว้ากับญาติกับโยมนิมนต์เด้อครับ
ส่วน ส่วนรัฐบาลรัฐบาลนั่นคือลูกจะขอมืออื่น ยามมื้อแลง วันที่สิบเอ็ดนั่นคือได้เออแต่ว่ามื้อนี้ให้แนวทางเล่าวไปก่อน พิจารณากันเบิ่ง ถ้ามักก็ซื้อบ่มักก็บ่ซื้อก็ได้
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะหลวงพี่เนาะ
แม่น ถ้ามันออกมาก็สิ ค่อยถือว่าเป็นดวงของเจ้าของ เอาสุดท้ายนี้ลูกก็ขออวยพรเด้อโยมพ่อโยมแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แอดมินทุกคน ขอให้มีขอให้มีสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาในหน้าที่การเงินทุกประการด้วยเถิด
สา
สาธ
สาธ
ธุ
ุ
ุ
ตามนะพี่น้อง เป็นแนวทาง คำโค้งพระลาลงพิโตนะครับต้นรัฐบาล รอหลังวันพระนะครับ
พี่น้อง เอฟ ซี ก็ตัวเลขแนวทางของหลวงพี่ก็ได้ครบแล้วเนาะครับมื้อนี้ก็ ขอให้พี่น้องเฮาสุขๆมั่นๆกันครับ หลังจากที่หลุดไปหนึ่งอาทิตย์ เต็มๆนะครับมื้อนี้ก็ ลองเบิ่งครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับบ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังนะครับ ตามต่อนะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
ได้หลังวันพระ